เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2517 ที่ผ่านมา ทางสถานทูตสหรัฐอเมริกาและจังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมกันจัดงาน The US Green Food Chef ขึ้น ณ โรงแรมดุสิตดีทู โดยได้รับเกียรติจากคุณไมเคิล ฮีธ กงสุลใหญ่สหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย และนายนาวิน สินธุสอาด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธี กิจกรรมพิเศษในงานนี้คือ การสาธิตการทำอาหารจากเชฟคาฮัน อาร์มสตรอง ซึ่งเป็นที่ยกย่องจากบทบาทในแวดวงอาหารท้องถิ่น